สวัสดีที่เกลัง สถานีต่อไป Universal ก็เช้านี้ครับ ก่อนที่จะไปเชียร์ฟุตบอลนะ เราก็มาแวะหาอะไรกินแล้วก็เช็คออกเช็คอินบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ใช่เจ้าถิ่นครับ ตอนนี้นั่งรถสาย 158 นะครับ
ข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่
เรากินข้าวมันไก่เทียนเทียนนะ
แล้วประตูน้ำข้าวมันไก่
นะ
ข้าวมันไก่ประตูน้ำ
ประตูน้ำ ประตูน้ำบ้านเขา Maxwell
Next stop, opposite Custom Port Branch HQ.
เอาอีกแล้ว ขวัญใจ ตม.กู ขวัญใจ ตม.กู เอาวางแท็บดีๆดิ เซนโตซาแล้วนะครับ เดี๋ยวไกด์พาเราไปดู ยูนิเวอร์แซลนะ พาคู่รักมาฮันนีมูนนะครับ พาคู่รักมาฮันนีมูน
Doors are closing. Thank you for visiting Sentosa. This train is bound for VivoCity Station.
ข้าวมันไก่เทียนเทียน Next station เทียนเทียน ต่อสถานีแม็กเวลนะครับไปกินข้าวมันไก่นะครับ อ๋อเราถึงสถานีแม็กเวลแล้วครับตอนนี้รอไปรับประทานมันไก่เทียนเทียนนะฮะ
เป็นลมแล้วหิวข้าว
เจ๊ไก่ request ข้าวมันไก่เทียนเทียน
ใช่
แต่ไม่มีเบียร์นะผมดูแล้วมีเบียร์ไหม
โอ้ถ้าไม่มีเบียร์เราจะกินลงเหรอมันไก่มันจะติดคอนะ
ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย
ต้องมีน้ำนะ มันไม่ได้นะ
ดูสภาพเมื่อวานกับวันนี้หน่อย
พาคู่รักมาสวีทคู่รักสวีท
เที่ยวแบบ
พาเที่ยวแก้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวมันไก่ที่ศูนย์อาหาร Maxwell นะครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT Maxwell นะครับอยู่ใกล้ๆกับพระเกี้ยวแก้วเลยนะ เนี่ย จะเดินไปที่ศูนย์อาหารแล้วนะครับ
ค่อยดอกเอาทีหลัง
ไม่อ่ะ หนึ่งนะ
เจ๊ไก่พาซิม ขึ้นสิขึ้นสิ นู่นคิวยาวมากนะครับ ข้าวมันไก่เทียนเทียนถึงแล้ว โอ้คิวยาวมากเลยครับ คุณดูคิวสิ คิวยาวมาก นี่คือคิวที่เราจะต้องรอทานนะครับ ยาวมากเป็นยังไงล่ะ ร้านดังต้องกินยังไงก็ต้องกินดังที่สุดแล้ว คิวยาวแค่ไหนก็ต้องกินครับ คือมีโอกาสมาแล้วนะต้องกินนะ ยาวแค่ไหนก็ต้องกิน นะครับใครคิวแล้วครับ เจ๊ไก่เทียนเทียน
หิว เอาเป็นจานดีกว่า
อันนี้ต่อจานราคา
อยาก
ถ้าเล็กก็5 เหรียญ กลาง6ใหญ่ ใช่ไหม
ได้ใช้เหรียญแล้ว หกก็เป็นไซส์ S M ไซส์ M เอา M ดีกว่าหิว
ไปรับที่นู่น
ไปแล้ว
เทียน ต้องมา ร้านดัง
ไม่ต้องไปยื่นให้เขาเลย
เทียนเทียน ไป
เป็นไงครับรสชาติ
ยังไม่ได้ชิมครับ
ตอนนี้ข้าวมันไก่แล้วเริ่มแล้วเช้ากลางวันเย็น มันเย็นได้กินอะไร ดูท่าจะมื้อเดียวกันอีกไหมเนี่ย
อืม อร่อย
เทียนเทียนข้าวมันไก่ มากินไก่นะครับ ข้าวมันไก่ท่าอุเทนก็ขอพักก่อนครับวันนี้มากินข้าวมันไก่เทียนเทียน เตรียมไปสนามครับ
เดี๋ยวครับ เปิดเครื่องก็ไม่ได้เลย